We are clearly
สวัสดีทุกคนจ้าวันนี้วันเสาร์เจอกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ไอเพิ่งจะอาบน้ำ <laughs> เสร็จ
Good morning.
Good morning.
God morgon.
Hur är det?
Jo tack, hur är det själv?
<laughs> Jo, det är bra. Du ska ha den va?
Gärna det. Det var länge sedan.
Annars är det vi förstör.
Ja.
โอ้สวยอยู่ สวยมากเลยอะโวคาโด Varsågod.
Tack. Det var gott.
ทานข้าวโอ๊ตอาหารเช้าที่พี่ขุนเสิร์ฟนะคะ ตลอดระยะเวลาสิบ สิบปีเศษๆที่อยู่ด้วยกันก็เอ่อข้าวโอ๊ตต้มแล้วก็กินกับนม แต่ว่าไออ่ะจะใส่เอ่อแยมบลูเบอรี่ที่ไอทำไว้นะคะ
Aroj. Toast med skinka. Kan man ha. Eller kalkon är det väl.
ไอดื่มกาแฟไปแล้วแก้วหนึ่งหมายถึงว่าไอยังไม่ได้กินกาแฟบนโต๊ะอาหาร <laughs> แต่ตื่นมานี่ก็คือพี่ขุนแกตั้งกาแฟรอ ตอนแรกไอคิดว่าไออะจะไปตั้งกาแฟเองเพราะว่าไอจำได้ว่าไอนั่งตอบคอมเมนต์อยู่แล้วก็บอกคุณมากกี้ไปว่าพี่ขุนคนตั้งกาแฟยังไม่ตื่นก็แต่ว่าในขณะนั้นไอก็นั่งตอบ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 ในระหว่างที่ไอตอบคอมเมนต์อยู่อ่ะพี่ขุนตื่นพอดีนางก็พอตื่นมานางเข้าห้องน้ำเสร็จนางก็มาตั้งกาแฟนะคะไอก็เลยสรุปก็เลยนั่นแหละค่ะพี่ขุนเป็นคนจัดการกาแฟให้นะคะอืมแล้วทีนี้มันก็จะเหลือขนมปังปิ้งอยู่แผ่นหนึ่งต้องรับผิดชอบ จะบอกทุกคนว่าไอ้อะเป็นคนไม่ค่อยจะชอบกินช่วงเช้าเท่าไหร่ ไอชอบกินสายๆถ้าวันหยุดนะ แต่ถ้าไอไปทำงานไอต้องบังคับตัวเองให้กิน เพราะว่าไอกลัวหิว เวลาไอทำงานไอใช้พลังงานเยอะไง ถ้าสมมุติว่าไอไปทำงานโดยที่ไม่กินข้าวอ่ะ ไม่กินอะไรไปก่อน แค่ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งไอก็เริ่มหิวข้าวแล้วทุกคน พี่ขุนชวนไอออกไปเดินเล่นนะทุกคนแล้วฝนตก ฝนตกแล้วก็เหมือนมีลมด้วย อาหารเที่ยงนะทุกคน ไอมีปลานะคะ ปลานิลนะคะ แล้วก็ปลาทับทิม คือตอนนี้กำลังคิดว่าจะเผาเกลือหรือจะนึ่งดีนะคะ มันอยากกินทั้งสองเมนูอะนะ เดี๋ยวไอไอคิดคิดดูก่อนนะทุกคนนะ เดี๋ยวมันจะเป็นเมนูอะไรทุกคนก็คอยดูอีกที โอเคทุกคน ไอก็จะเอาไปอบนะคะ อบเกลืออย่างเดียวทุกคน นะคะ แต่ก็บ้างๆนะ คือปลาปลาที่เขาส่งมาขายที่เป็นแบบ import เข้ามาแล้วก็แช่แข็งมาเนี่ย เขาจะขอดเกล็ดเรียบร้อยนะคะ เราก็อบพริกนะคะ อบพริกกระเทียมนะคะ ไอจะตำน้ำพริกด้วยอ่ะทุกคน เอาไว้กินกับปลาเผา ตรงนี้เราใช้เกลือที่เป็นเกล็ดนะคะ อบโอบปลาไว้ทุกคน ให้ทายว่าใครจะได้กินปลาทับทิม ใครจะได้กินปลานิล สีดำ อ่า เตรียมอบนะคะ ก็ เดี๋ยวไอจะตำน้ำพริกนะคะ แต่นึกได้ว่าเมื่อวานไอไปซื้อมะละกอมา <laughs> ทุกคนอยากกินทั้งส้มตำมะละกอแล้วก็ปลาเผาแล้วก็น้ำจิ้มเอ่อแจ่วนะคะ เป็นแจ่ว แต่คราวนี้จะบอกว่าพี่ขุนน่ะยังไม่มีน้ำจิ้มสำหรับปลาเผาเลย ปกติเนี่ยไอจะทำน้ำจิ้มถั่ว แต่ว่าด้วยความที่พี่ขุนเขามีอาการไออยู่ ไอก็ไม่อยากให้เขากินถั่วนะคะ เพราะฉะนั้น ไออาจจะทำน้ำจิ้มแบบง่ายๆที่เป็นน้ำจิ้มเอ่อเอ่อซอสถั่วเหลืองให้เขานะคะ ให้มันมีรสแบบหวานๆหวานๆแล้วก็มีแบบเปรี้ยวนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะใส่พริก ให้มันมีความเผ็ดนิดนึง ไอ้น้ำน้ำพริกแบบนี้พี่ขุนแกก็ไม่กินอยู่แล้วค่ะ มันมันเผ็ดเกินไป จะเรียก แจ่วอะไรทุกคน จะว่าน้ำพริกหนุ่มก็ไม่เชิงเนาะ กึ่งกึ่ง ไอ้ก็ว่าไอ้ไม่เตี้ยเท่าไหร่นะ แต่เวลาโขกพริกไอ้ต้องไอ้ต้องยืดนะคะ ตอนนี้ยืดขาเหมือนเต้นบัลเล่ต์อะ ตั้งกล้องสกไกลเลยทุกคน <laughs> เห็นได้ไหม ครัวไอ้มันก็จะมีของเยอะเนาะ เพราะว่ามันเป็นครัวแบบสมัยเก่าที่เราไม่ได้เก็บ พวกซอสต่างๆเนี่ยไว้ข้างล่างนะคะ เราเก็บข้างบนนะคะ แล้วก็นี่แหละ ไอ้ก็อยากทำครัวใหม่อยู่นะ แต่ว่าครัวบ้านไอ้เนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่ ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเนี่ย เปลี่ยนยกชุดเลย ทั้งตรงที่เป็นเอ่อ ด้านตัวนี้นะคะ แล้วก็ตู้ทุกอย่าง ไอ้ว่าไม่น่าจะต่ำกว่า สี่หมื่น โครนนะ ยังไม่รวมค่าช่าง <laughs> ช่างที่จะติดตั้งนะคะ เดี๋ยวไอ้ขออนุญาตเอ่อ ตำน้ำพริกก่อนทุกคน อันนี้เราก็จะลอกเปลือกนิดนึงเนาะทุกอ่าพริกหยวกนะคะ พริกหยวกตัวนี้ไม่น่าจะเผ็ดนะคะ เป็นพริกหยวกที่แบบ อันนี้น่าจะเป็นของมาจากตุรกีนะคะ เดี๋ยวเราจะลอกนี้ก่อนนะทุกคนเนาะ ลอกออกนี่ ค่อยไปตำ ใส่ ใส่ปลาร้านะทุกคนนะ เอาเท่านี้ก่อน ปลาร้าพันท้ายเขาจะแบบไม่ได้ปรุงแต่งรสไง ถ้าเอามาใส่พวกน้ำพริกเนี่ยดีเลย ใส่ปลาร้านิดหน่อย เดี๋ยวจะให้ทุกคนดู ดึงดึงดึง เราก็จะแตะแตะชิมรส เผ็ดได้ที่ ใส่น้ำปลาตัดลงไปนิดนึง นิดนึงก็คือช้อน ไอ้ว่าพอแล้ว ได้ อยากได้ความเปรี้ยวนะคะ ขอ ขอใส่แบบบีบมะนาวตัดนิดนึงทุกคน ไม่ไม่ต้องเอาเปรี้ยวมากนะคะ เอาแบบ ประมาณนี้ ตอนนี้เที่ยงเที่ยงห้านาทีแล้ว เราจะมาดูว่า เราจะได้เริ่มกินข้าวกี่โมงนะคะ ดูวุ่นวาย ดูมั่วๆ ทุกคนก็กดให้มันแบบว่าวิ่งเร็วๆไปเลยนะคะทุกคน บรอกโคลีค่ะ ซื้อมาสอง สองสามวันแล้วล่ะ ต้องรีบกินก่อนที่มันจะเสีย ก่อนที่มันจะแก่ ใส่พริกเอ่อ พริกแดงจินดาไปประมาณห้าหกเม็ดก็เผ็ดอยู่นะ น้อยพอมีรสชาติเราไม่ต้อง แบบ เผ็ดเกินไปนะคะ นี่ค่ะทุกคน แจ่วของเราเสร็จแล้วทุกคน โอ้ย <laughs> นี่ค่ะ น้ำจิ้มปลาเผาของพี่ขุนนะคะ ก็จะเป็นเอ่อซีอิ๊วขาว มีซีอิ๊วดำ มีน้ำตาลทรายแดงนะคะ แล้วก็ขิงสับ แล้วก็มีพริกพริกชี้ฟ้าเขียวเนี่ยค่ะ ประมาณครึ่งเม็ดนะคะ สับๆ มันก็จะมีรสชาติเอ่อตัดเปรี้ยวด้วยมะนาวนะคะ ก็จะเป็นเค็มๆหวานๆ แล้วก็มีเปรี้ยว แล้วก็แบบมีความเผ็ดแบบน้อยมากอะทุกคนนะคะ คิดว่าน่าจะทานได้นะคะ ตำส้มตำทุกคน ไหนๆก็ ไหนๆก็ไหนๆละ เอาให้ครบ น้ำตาลทรายแดง ผงนัวก็ใส่หน่อยเนาะ ไม่ใส่ก็ไม่อร่อย จะบอกทุกคนว่า ไม่มีมะเขือเทศนะ คือใดๆคือมะเขือเทศหมด แล้วก็ลืมนะคะ เมื่อวานไปจ่ายตลาดนะทุกคน จ่ายตลาดที่ร้านไทย หมดไปเจ็ดร้อยกว่า เจ็ดร้อยกว่า ไม่ใช่เจ็ดร้อยบาทนะเจ็ดร้อยกว่ากว่าโครนนะคะทุกคน ได้มะกอกมาแพ็คหนึ่ง เมื่อวานทำ เมื่อวานเฮ็ดป่นกุ้ง แล้วป่นกุ้งก็ยังเหลือจ้ะ มื้อนี้เฮ็ดตำบักหุ่ง บอกเป็นหยัง มะกอกมันดิบกะ ทุกคนก๊อกน้ำมันบัง มะกอกมันดิบมันก็ใส่เข้าไปทุกคน ได้ฟีลอยู่ ตำกุ้งแล้วกะ เมื่อวานกินข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเหลือก็เอามาอุ่นกินจ้ะทุกคน ปลาแดกวะติ อันของพี่ออฟปองศักดิ์ค่ะ ของคุณออฟนะคะ ก็เอาผสมกัน บอกไม่ถูกเหมือนกันว่า จะบอกว่ารสชาติอร่อยอร่อยไหมมันก็ไม่รู้เหมือนกันทุกคน แต่ว่าของพิมรี่พายเนี่ย อร่อย คือเราอาจจะชอบรสชาตินี้หรือเปล่า นะคะ ใส่ผสมกันนะ จุกๆเข้าไปค่ะ อืม แล้วเราก็จะใส่น้ำปลานิดหน่อยนะคะ ประมาณหนึ่ง เส้นมะละกอลงไป ปลาเส้นมะละกอมันเยอะเท่าไหร่ มันจะแซ่บแบบนี้ทุกคน ล้นโคกเลย เดี๋ยวไปเจอกันตอนกินข้าวแล้วทุกคน พอ ปลาเผา แห้งๆเกรียมๆ พอดีพอดี Kan du bara välja vilken fisk vill du äta? När du kommer och kolla vilken färg. เดี๋ยวเราจะดูว่าเขาจะเอาสี
Jag tar den högra.
<laughs> อย่างที่บอกค่ะ เขาเอาปลาทับทิมค่ะทุกคน <laughs> ส้มตำของเราทุกคน แล้วเราก็จะ เสิร์ฟปลาเผาค่ะ โอ้ยตัวมันใหญ่มากทำยังไงดี เขาบอกว่าเขาจะเอาตัวทางด้านขวาก็คือปลาทับทิมนั่นเอง ทุกคนปลาเผาเสร็จแล้ว ส้มตำเสร็จแล้ว ผักเผือกของเรานะคะ มีทั้งผักต้มผักสดนะคะ สดและเหี่ยว <laughs> มาจากทานข้าวกัน ก็เนาะ ฝรั่งนี่เขาก็จะไม่ถนัดในการกินปลาเป็นตัวๆนะทุกคนนะ เราก็ต้องมา ทำทำแล้วก็ต้องแบบว่าเสิร์ฟด้วยนะ ต้องแกะให้ด้วย เหมือนประมาณเราเราดูแล <laughs> เด็กๆ
Ser jättegott ut det här.
Jag sa att man ska uh, hantera Anders som barn, för han har inte han har ingen skill
Jodå.
to to eat like a, a whole fish.
Jodå. Det räcker så. Jag ska ta som tar med.
อ่ะ เป็นส้มตำไอเผ็ด
Ja, men jag måste göra det.
เอาอยากลองก็ จะจะให้ลองนะ นิดนึงนะ นิดหน่อย
Ja, tack. Då är jag med min hosta.
Du måste äta vitlök som sagt. มาจากทุกคนกินข้าว ขอดูสวัสดี
สวัสดีครับ
<laughs> ทุกคนสวัสดีค่ะ มาทานข้าวค่ะ อย่างที่ไอได้นำเสนอไปตั้งแต่แรกเนาะ Ta det försiktigt med den och så kanske var lite salt. Du har också grönsaker här.
Ja. Ja. Jag kan blanda med allting, va?
Up to you. ส่วนไอนั้นก็ปลานิลค่ะ อืม โหย ปลาอร่อยอ่ะ เนื้อปลาซุยซุย
Mm.
มีคนบางคนอยากกินส้มตำพริกสี่เม็ด
Det var inte så salt.
รู้ไหมนะเด็ก
Mm.
Detta är soja, socker, lime, saft
Mm.
och ingefära och jag hackade chili också. ไอสิจ้ำแจ่วจักสิกินอย่างกินยาสุคนมันหลาย อืม แซ่บ
Det var inte så starkt, tyckte jag. När man blandar så här. Ingen fara.
Mm. Den är passar med fisk.
Tack.
Kanske var inte så, så fräsch. Jag köp- handlade igår. ผักแพรวมันเริ่มเก่าแล้วค่ะ เพราะเมื่อวานที่เราไปซื้อของเป็นวันศุกร์ แต่ว่ามันกินกับปลาแล้วแบบ มันเข้ากันทุกคน เอาละไอลืมแกะปลาไอแล้วเนี่ย จริงๆแล้วไอกับไอก็กินหนังปลาอยู่จ้ะ <laughs> พอดีมันมีเกลือติดไอก็เลยย่านมันเค็มก็เลยสิแกะออกจ้ะแล้วซิซีเบิ่งกันนะสนะ อืม
Jag kan ta med sånt här.
ฮะ
Jag kan ta med.
พี่ขุนอยากกินส้มตำ
Tack.
เค็มจ้ะ แกะออกดีกว่า โอ้ยร้อน ถามว่าปลานิลเนี่ยแพงไหม ปลานิล ปลานิลกิโลละห้าสิบห้าสิบเก้าโครนหนึ่งกิโลนะ ส่วนปลาทับทิมกิโลละเจ็ดสิบเก้าคือแพงกว่ายี่สิบโครน แต่ว่าตัวนี้ไอ้ว่าตัวนี้น่าจะประมาณแค่เจ็ดขีด แต่ตัวนี้ใหญ่มาก อ๋อพี่ขุนกินส้มตำเก่ง Darling
Mm.
Bra jobbat. Du kan äta ส้มตำ
Ja.
fyra chili där.
Ja.
Wow.
<clears throat> Men inte utan något annat. Hade jag inte kunnat. <clears throat> Man blandar så här så.
Jo, du har så vi, vi äter.
Mm.
Då har jag utvecklats. Alltid något.
Jag är imponerad.
Mm.
Mina kollegor brukar fråga om om du kan äta stark. Jag sa en chili.
Mm. Jaha.
Men just nu är jag fyra.
Mm.
อืมพี่ขุนมักตำมะฮุงเซย Var den gott då?
Ja, om man blandar.
ส้มตำ
Om man blandar med annan, annan mat.
อืม Det finns omelett här på det går. Om du vill ha. Sen.
Ja, får se.
<laughs> สั่งน้ำมูกแล้วหนึ่ง ไหวไหม
Den var inte uppskuren eller?
หึ Vad sa du? Jag har en själv. Orkar du?
Ja.
Orkar du?
Mm.
Okej. ไอเอา ก้านผักแพรวยัดเข้าไปที่พุงมันแล้วก็เอาขิงยัดใส่ปากปลาด้วยค่ะ หั่นขิงเป็นแว่นๆแบบว่า กำคาว ปลาไม่คาวเลยทุกคน เผ็ด <laughs> เผ็ดยอกแม้
Mm.
ขนาดไอยังเผ็ดเลย แต่ไอรู้อยู่ไอเผ็ดผักแพรวด้วย ตักไม่ได้ ไปกินสิ
Halloj, allting var gott. Jag tar lite mer.
<laughs> สุดยอด ตอนนี้บ่ายโมงสิบ ทุกคน แซ่บแซ่บ แต่ว่าสิไปแล้วเลยจ้ะคลิปมันสิยาวโพด ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน ทุกคน Hur många gånger du snittade det nu?
Ja, några gånger blev det.
Vill du ha hjälp? Att ta bort det här?
Ja, kanske det.
เดี๋ยวไอ้ก็สิไปแล้วจ้ะทุกคน เดี๋ยวไอ้แกะปลาให้ไอ้ขุนแล้วละกะ เดี๋ยวสิขออนุญาต
Tack.
ลาทุกคน เอ้า อะไรคะ
Jag kan ta med gaffeln kanske.
Ingen fara.
Ja, tack så mycket.
โอ๊ย ไปล้างมือก่อน Var det, var det gott med den?
Ja, det var jättegott.
อ๋อ พี่ขุนบอกว่าไอ้น้ำจิ้มที่ไอ้ทำด้วย อ่า ซีอิ๊วขาวแล้วก็ น้ำตรงน้ำตาลอะไรเงี้ยนะคะ ทุกคนแกบอกว่าอร่อย เพราะมันมีรสชาติ เค็มเปรี้ยวหวาน เค็มหวานเปรี้ยว เออ เปรี้ยวนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เราสับขิงสับพริกลงไปอย่างเงี้ยค่ะ แกผสมข้าวนะคะ ก็คงจะดีกว่ากินส้มตำมั้ง โอเค ทุกคนไอ ขออนุญาตทานต่อนะคะ ก็ไอพยายามถ่ายคลิปตั้งแต่ต้นตั้งแต่ไอเริ่มทำอะเนาะเล็กๆน้อยๆนะคะ เก็บมาให้ทุกคนดูบรรยากาศเวลาอยู่บ้านก็ประมาณนี้แหละ ก็ขอให้ทุกคนทานข้าวให้อร่อย แล้วก็มีความสุขในทุกๆวันนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ Vi måste avsluta
Mm.
ไปแล้วนะคะ คนหนึ่งก็ห่วง กิน
Bye bye. สวัสดีครับ
Det var gott, eller hur?
Ja.